แปดล้านคนนะคะ
สวัสดีครับ สวัสดีเอ่อมิตรหมอแคนแฟนหมอลำครับที่เข้ามาเอ่อที่
อ๋อเซ็นทรัลเนี่ยเหรอ
ขอโทษน้องเอด้วยนะคะ
สวัสดีครับมิตรหมอแคนแฟนหมอลำนะครับผม
เราเสี่ยวเก็บเราเสี่ยว
สวัสดีคนดูทั้งสิบท่านนะคะ
เมื่อนี้ เขาได้รับเกียรติอย่างหลายครับได้นั่งรถเอ่อเจ้าของรีสอร์ทนะครับผม
รถตู้รถตู้ VIP
รีสอร์ทอาเชตนะคะ
ยืมเขาไทยยืมเขาไทยครับยืมเขาไทยอย่าไปบอกอายเขาอาณาจักรเขา
พูวิลล่าพูวิลล่า
พูลวิลล่า
คู่
เจ้าของภูวิลล่าเขาค้อนะครับผู้ใดเอ่อ
ที่เขาค้อนะคะเดี๋ยวเราจะไปทริปกันนะ คะ
Boat and House
ผู้ใดเอ่อบ่มีหม่องพักเด้อครับติดต่อ
นี่พ่อจะบอกว่าเนี่ยไฟเนี่ยพ่อเป็นคน
ผู้ใดบ่มีผู้ใดบ่มีเงิน
พี่
ค่าที่พัก
Boat and House ติ Boat and House ติเรือติ
เออ โอ้โหบ่ได้หลายเลยนะ
เรือและบ้านติ Boat and House
สวัสดีค่
ครับ
ไฟที่เนี่ยพ่อเป็นคนทำ
ะ โบ๊ทแอนด์เฮาส์ค่ะเขาค้อ
นี่ครับเด้อ นี่ครับ อ่า ทีมงาน
โอ้ยกล้องเธอทำไมสวยจังฉันทำไมสวยจังเลยว้าอี
JO1 นะครับ
ใช่ก็เราไฟ
คนหาไม่อย่างเอ้ยมักย่องติ
น้องเอนะคะ สวัสดีค่ะ ทีมงานดูทั้ง
เออ
นี่ไอ้มันมักย่องครับ
12 ท่านนะคะ สวัสดีค่ะ พี่ผู้บ่าวคนแรกได้นั่งรถงามแท้
เอาอีกแล้ว
นี่
เป็นรถของช่อง
ฝาก
อาเชตใช่ไหมคะ
อาว
อา
พ่อ
เชษอาว
อา
อาเชษ
อาเทศ
เช
เชษ
นะครับ
ตอาเชต
ฝากติดตามด้วยค
JO2
JO2
่ะ
Official ฝากติดตามนะคะ
Official
อาเชตบอกว่าถ้าครบ
รถกระยืมเขาเจ้ามาครับ
อัน
1,000 ไลค์วันนี้ อาเชตจะ
เอาเชษจะทำอะไรคะพันไรอ่ะ
จะทำอะไรคะ
ครับ
พานาชาไปเต้น
อ้า
เอ๊
ก็จะให้ลูกสาวเพิ่นเต้น
วอาเชตจะพา JO1 ไปเต้นนะคะ
ว่าลูกสาวลูกสาวให้ลูกสาวเต้น
ว้าว อ๋อลูกสาวเต้น นึกว่า
เออ
โอ้ยเขาก็อดดิเขาก็อดดิ
โอ้ยนึกว่าจะพาพวกเราไปเต้นแข่งกับ JO2
ฝากเด้อพี่น้องฝากเด้อ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคนดูทั้ง 23 ท่านนะ
อาจารย์
ครับ
คะ
มันได้ยินมาไปบันแพง
เดินทางปลอดภัยทุกคนครับ
คนละสามร้อยกว่าลูก คือว่าผมจะไปบันแพงนครพนม
FC น้อง ขอขอบคุณค่ะ
โอเค
เงียบสายเงียบ
สวัสดีน้องไทยเจนนอกนะคะ
เอามายัง
เอามาไหม
ก็ได้ไปดอกมื้อนี้โหลแม่ก็ยังว่า
สวัสดีพี่ทิศ
บอก
เอาฝาก
โต้ง
ว่าไอ้จะไปเบิ่งดู
ช่องฝากช่อง
ผม
พี่โต้ง
บอก
พี่ต้อง
ฝากช่อง
โต้งครับ
ฝากเลาะมักเลาะ
ค่ะ
ติดโต้งมักเลาะครับ
พานะอาจารย์นะพาเนาะ
พี่โต้งมัก
ไปท่าพระ
ออกตัวครับออกตัว
เลาะเด้อจ้า
ไปท่าพระเนี่ย
ครับ ครับ
สวัสดีคนดู
ก็ได้
24 ล้านคนนะคะ
เย้
ตอนนี้เรากำลังจะไปที่
เอา
เกลียดคักแต่อยู่มาอยู่ช่องใหญ่
โดมสาวน้อยเพชรบ้านแพง
คือมีคนขอมาเบิ่งคนหนึ่งแล้ว
ค่ะกับพี่กับสวัสดีค่ะ
มีนะ สวัสดีค่ะสวัสดีหนึ่งคนชม
ไหนแล้วครับพี่นันนี่ อ๋อ อยู่บ้านพ่อครูน้อยค่ะน้องดาวนี่อยู่
อ๋อแต่ว่าบ่เห็นว่าผู้ใดมา
แมนเขาบอกอ่าน
โดมแล้วเหรอคะ
ค่ะน้องคอมเมนต์จังอีเห็น
น้องดาวนี่อยู่
โอ
อ๋อครับ
โดมแล้วเหรอคะ
เคค่ะ
สวัสดีครับผม
ที่ขอนแก่นใช่ไหม
อ่าเดี๋ยวเขาเขาออกออก
วันเนี้ยวันเนี้ย
อันนี้
ให้เพื่อนนะ
สนุก
ม่วนเนาะ
ถึงเซ็นทรัลแล้วค่ะ
มันหลายนี่ม่วนดิ
น้องฟิล์ม
พัน
ครับ
ม่วน
ยังยังค่ะ
เข้าครับ
อ๋อ โอเค น้องดาวบอกว่ายังยัง
คนละห้าสิบ
อันนี้ทีมงานเรานะคะ
เออโอเค
ช่อง ช่องอาวเชต
อาเชษ
ช่องอาวเชต JO2 Official
JO2 ขันบ่ถึงพัน
ช่องครูน้อย JO1 Official
ขันบ่ถึงพันเราบ่มาส่ง
ช่องเอกตัญญู
ซอยกันแน่วันนี้
JO1 Official
ช่อง
ช่อง
แม่ใหญ่ใหม่
ไม่ใช่ใหม่เออ
JO1 Official
ช่องพี่น้อง JO1 Official
ขันบ่ถึงพันเราบ่มาส่ง
ช่องทิศโต้งพระมักเลาะ
ขันบ่ถึงพัน
บ่ถึง
Official
เจ้าของเรากลับ
ขั้นให้บอโจ
ครับ
มาเอง
มาส่ง
ขอให้ดันอาวเชตนะคะอาวเชต JO2 Official เพิ่นบอกว่า ถ้าผู้ติดตามไม่ถึง 1,000 คน
เขาสีทิมเฮาไว้
เขาจะถีบทำไม มากนะคะทุกคนค่ะ
ช่วยกันช่วยกัน
ช่วยกันนะคะไม่งั้นจะได้พากันเดินมา
อย่าเด้อ ไปบอกจังซี่เพิ่นสมน้ำหน้าบ่ได้
โอ้
สมน้ำหน้ามันติ
เออไปให้สุดสู้ๆไปวะติ
สวัสดีคุณกันชัยด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณถาปกรณ์นะคะ บอสโจ จะไลฟ์ทางไหน อ๋อ น่าจะไลฟ์ทางต้องไปถึงก่อนค่ะ
ต้องไปถึงก่อนต้องไปถึงก่อน
ต้อนรับ JO1 กับ JO2 นะคะ มัดรวมใส่กันเลย ไอ้อุ๋ยบ่าวอุดรชาแนล สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อ๋อ ไปโดมหรือครับ ใช่ค่ะ พี่กันชัยช่างบ้านนะคะ ไปบ้านไปไปโดมค่ะสาวน้อยเพชรบ้านแพง
เอาเอาเราอยู่ใส่บอกเรามา บอกเราน้ำมาบอกเราน้ำมา
พี่พี่พี่กันชัยอยู่ที่ไหนคะตอนนี้ ไปที่โดมสาว
ตามไปโดมเลย
ไปที่โดมนะคะ
น้อยตามไปที่โดมนะคะ โดมสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะโอ้ยตัวหนังสือก็เล็กเล็กเล็กตามแล้วครับ
แมนต้องใส่
ขอบคุณค่ะขอบ
ต้องใส่แว่นต้องใส่แว่นหนู
ขอบคุณคุณสารพีมันมองไม่เห็นอะมันตัวเล็ก
ใช่
คือบอกว่าเจะของตาเจะของตาบ่ดีก็ว่าได้
มันต้องใส่แว่นเวลา
ภาษาอังกฤษ
หลายเอ้ย
ไม่มันมันตัวตัวไอ้นี่ตัวตัวเล็กมากพ่อ
มันมันตัวน้อยอีหลี
สุรพล
อ๋อได้ครับ
สวัสดีค่ะ คุณสุรพล
เออคุณสรพล
นะคะ ภาษาอังกฤษเรามันเรียงเรียง
ตามแล้วขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณค่ะ น้องฟิล์มไลฟ์สดทางไหนอยู่เพจสาวน้อยเม่นบอ
เออพวกพวก
ใช่ค่ะใช่ บอสจะไลฟ์สดนะคะ บอสโจไลฟ์สดค่ะ
เอาเด้อพากันเว้าให้ได้แปดนาทีเด้อ
อันนั้นแล้วเลยเนาะให้เขาบอกให้แล้วเลยทั้งนั้น
อ่ะโอเค
พากันเว้าให้ได้แปดนาทีเด้อ
สวัสดีคนดู 30 ล้านคนเย้
เย้ จักหลานคนเท่าบ้างแล้วบ่
สามสิบล้านคน
ผมต้องไปซื้อเมมแล้ว
มันก็ดีแล้ว
ซิมเมม
อ๋อ
ขึ้นพอดี
มันพอดี
โทรศัพท์ก็ได้
ติดตามแล้วครับ ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณทุกท่านนะคะ
ติดตามไปติดตามไผ
ติดตามใครคะ
ติดตาม ติดตามติดตาม
ติดตามแม่ยายใหม่ด้วย
ติดตามพี่น้องด้วยนะคะ
JO1 นะคะฝากด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกกำลังใจนะคะ ทุกการติดตามนะคะ FC น้องอุ๋งอิง FC บอสโจนะคะ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็ FC ทั้ง
FC
ฝั่งไทยฝั่งลาว
ครูน้อยแฟมิลี่
ทั้งต่างประเทศนะคะ FC ช่องครูน้อย JO1 Official ด้วยนะคะ
มาสิเปลี่ยนชื่อเพจเด้อ
ว่า
ผู้น้อย Family JO1
นี่อาเชษบอกว่าฝาก
โอเค
Official
เนื้อฝากตัวด้วยนะครับ สุดยอดเลยนะคะ เราจะไปกันอีกทีหนึ่งที่ภูทับเบิกที่รีสอร์ทอะไรคะคุณพ่อคะ
ไปยังพูดระเบิด
เว้ยผู้ทำไมเขาคอเว้ย
โอ้ยเขาคอ เขาคออู้หู
เรียบร้อยแล้วเจ้าได้ลงรถแท้แน่นอน
เรียบร้อย
กันเป็น
ได้ลงรถแท้แน่นอน
กันเป็นแบบนี้
เขาคอ
เป็นส้มเป็นส้มบ่คือเลยบ่พี่
เออครับ ได้ลงรถแท้แน่นอน
ได้ลงรถแน่นอนมาสั่น
อันแล้วอ้าวเสร็จแล้วตั้งช่องตั้งแต่ย้ำไหนเราคือคักแค่พ่อ
ผมผมผมตั้งให้บ้างนี่แหล้ว
เพิ่น
เอาคือ
เปิดช่อง
เพิ่นตั้ง
ได้เจ็ด
ผู้นั้น
เปิดช่องวัน
ร้อย
ผู้นั้นครับ
นี้เลยนะคะเอาเช่
เพิ่นตั้งได้มือเดียวบ่พอมือซ้ำแม่
เออเออ เพิ่นคืออัศจรรย์เนี่ย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เอ้าสิทธิ์มีคู่ด้วยเนี่ยครับสิทธิ์คู่หน่อยด้วยเนี่ย
อันนี้ก็เป็น FC ค่ะอุ๋งอิงเหมือนกันนะคะ FC พลังเงียบ
ก็จังว่าคือคักแท้
ผิดแต่ว่าบ่บ่บ่กล้าชิงประธานตำแหน่งประธานมาให้
FC น้องตั้งแต่วันที่น้องไปสมัครที่หลังห้านกับแม่หน่อยนะคะ
สภาสูงอีกจักสภาซั่น
ก็เบิ้งมาเรื่อยๆค่ะพี่น้องคะเบิ้งเบิ้ง
ก็ หาแนวอย่างใส่เจ้าของ
เลิกงานเบิ้งแต่มือสองมือสามเรื่องกันรับค่า
หาแนวอย่างใส่คู่หน่อย
ดีแล้วพี่เขายกมือรับอาสาดีแล้ว
โทรศัพท์ แต่ไม่คิดว่าวันหนึ่งนะคะบอสโจจะเปิดคอร์สเรียนก็ตัดสินใจไม่ถึงหนึ่งนาทีนะคะ ลงสมัครเรียนเลยก็มีโอกาสได้ใกล้ชิดน้องนะคะ
โอ้ยจะใกล้ชิดบ่ชิดแล้วอาจารย์อาจารย์นิเชษฐ์อันหายเขาเอิ้นหยังก็หันใจรถจมูกคือว่า
หายเจอเดี๋ยวอุ้งอิงถ่ายรูปอุ้งอิงถ่ายรูปอยู่เหรอ
พูด
บ่ธรรมดาเด้เนี่ยอยุ
อืม
โอ้หอมล้อมด้วย เสียนนท์
เทียนไว้ดีเนาะ
แม่มันนี่
อาจารย์
แม่มันนี่บ่แม่นรูปผมถ่ายติดบ่เนาะนี่
โอ้จัดที่ที่ได้บรรทุกรูปอยู่บนส่ง
ติดอยู่แล้วอาจารย์เชษฐ์ติดทุรูป
อุ๊ยกล้องน้องเอสวยงามมากเลยสีเหลืองอันอ๋อเพิ่นเพิ่นยกขึ้นสูงถึงหอดไฟเออมันไฟสีเหลือง
บ่แม่นไอ้ที่ผมถ่ายบ่แม่นไอ้นี่บ่ นี่เด้ ผมอยู่
สวัสดีคนดูทั้ง 19ท่านนะ
อยู่ใต้เราพอดี
อืม
เห็น
คะ
ครับพอดีพอดี
ข้างเห็นหัวอาจารย์อยู่ดอก
ตอนนี้พวกเรานะคะ
อืม
ทีมงานรถตู้ r j JO2 Official นะคะกำลังเดินทางไปที่โดมสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ
อืม แต่ผมมักรูปนี่
ขอบคุณ FC ทุกๆท่านนะคะ
คนหลายดีขนาดนี้เลย อืมนี่พ่อผมมักรูปนี่คน
กำลังใจล้นหลามมากเลย
คนหลาย
ไกลแล้วเนาะสองรุ่นเนาะ
แล้วก็ตอนอัดคลิปเด้อ ผมว่าสิย่างไปอยู่ทั้งหลังเขาแล้วมัดทายเบิ่งเอาซุมเฮาแหมโอ้คนหลายแฮะ
ก็เป็นหยังดอกให้เขาพื้นที่ซะ
เดี๋ยวดูแสงสีสัน
น้องฟิล์มบอกว่าหมูเจ้าดีบอที่ว่ามี FC ถ้าเจอทีม
เดี๋ยวดูแสงสีเสียงใหม่ ของเพลงนี้
JO1 เขาทักว่าขอถ่ายรูปน้ำแน่ มันจะมีคนมาขอถ่ายรูปอยู่บ่พี่น้องบ่เป็นคนดัง ดังปึงในตอนนี้
มาเลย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 จ้ะ
ดังปึง
ยินดีค่ะ ยินดีมาเลยค่ะยินดี
ยินดีมาก ๆเลย
เขาเขามีไฟไฟถ่ายรูปกับแขกอยู่ครับ หมอใหม่ครับ
คนดังคือกันดังไฟ
เออคนดัง
ดังไฟ
มันดังปึงนะคะตอนนี้
อาเชษตองแปดอาเชษ
ต้องไปแล้วดิอ่า
ตองผู้ติดตามตองแปดเลยเห็นไหมเนี่ย
โอ้สุดยอด
เออ
ต้อง
แล้ว
โอ้
capture เลย
คือ
สี่ร้อยกว่าคนนึงแม่
ขอลุ้นนะคะ
ไม่ธรรมดา
เจ้า
อย่าให้พวกเรา
ไม่
อัน
ตะเลิงกลับ
ธรรมดา
อันอัน
มานะคะ ทุกคนค่ะ
อันนี้เพิ่นเพิ่นเฮ็ดโดนยังบ่
นะ
เพิ่งเฮ็ดแม่นบ่
สองมือ
อันไหน
ไอ้นี่ของ
น้ำอาจารย์ครับ
สองมือ
อาวของอาวเทศ
การนี่นะก็เฮ็ดให้มื้อเช้านี้
โอ้ แน่นอน
สุดยอดมากเลย
แทบช็อกอีกแล้ว
แทบช็อกอีกแล้ว
มาอบรมวันเดียว
ครับ
วันมาอบรม
คลิป
มาอบรมวันเดียว
วันเดียวผู้ติดตาม
คลิป คลิปกับเบิร์ดแล้ววันนี้คลิปกับลบคลิปแล้ววันนี้
888 คนนะคะตอง 8 เลข
คลิปก็ลบคลิปเบิด
8 เป็นเลขมงคลเป็นเลข infinity
เออเรียกแล้วงานตองแปดมาใหม่
ใช่ค่ะเลข infinity เลขสวย
เออสุดยอด
ตองแปด
สุดยอดเลย
มากสุดยอดนะคะ
โอ้ยมันต้องฉลอง.